สวัสดีครับ พาลูกสาวมาทำบุญ วัดเขาตะแบกชลบุรี บรรยากาศนี้ผมไม่ได้เห็นนานแล้วเนี่ย เนี่ยคน ป่า ให้ดู รถเยอะ รถเยอะคนก็ถือว่าเยอะเขาด้วยเอ้า ไปครับสวัสดีครับ ไปไปดูกัน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
แล้วไม่รอเลย
และ ครบยัง
ไปเริ่มจากจุดไหนเนี่ย
ตรงนี้ไง
หืม
ตรงนี้ เธอเธอ เธอเอารถมาจอดตรงนี้ก็จบละ
ก็ไม่รู้นึกว่าพื้นที่มันเต็ม
เนี่ย เอาเพิ่งมาจอดตรงนี้ก็จบละ
สะพานอะไรนะเขาเรียกว่าสะพานอะไร หืม
ทางขึ้นวิหาร
นี่ นี่เอ้ย ยังยังไม่เห็นยังไม่เห็นไม่เห็นกันหมดไม่เห็นเจ้าของวันเกิดเลยอะ
นู่นไงนาไปเดินกับโป
นะ
วันนี้มันเกิดใคร จับกันไหม
ใส่กระโปรงเข้าทำไมมันเป็นเป็นเด้อเด้อ
ไม่เด๋อหรอก
ฮะ เด้อไหม เด้อไหม
นู่นนู่น
เริ่มเริ่มจากไหน
เดินนี่นี่นี่ขวามือขวามือ
ไปบูชา บูชาอะไร
นี่ไง นี่ไง
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มาฝั่งนี้ดิ มานี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อน นู้นไปตรงนู้นก่อนปะ
คนละสามสิบ
ฮะ
กี่เส้นเนี่ยกี่คนวะ
คนละเส้นเหรอ ใช้คนละเส้นเหรอเนี่ยไปอ่านอ่านดูดิไปอ่านดูตรงนู้นกัน มานี่ก่อน
สีหกเส้น อะไรร้อยแปดสิบบาท หกสีเนี่ย ร้อยแปดสิบบาทเส้น
อ๋อคนละเส้นพอดีเลย หกคนคนละเส้นพอดีเลย
ถนนอันนี้คือสะพานอะไร
ฮะ ก็นี่ไงกำลังกระป้ากำลังจะพาลงไปเนี่ย
สะพานอะไรหรอ
ฮะ ครับต้องถามมามาป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
สะพานกระจก
ป้าก็มันจะเดินดีๆเดินดีๆจะเดินมาใกล้เนี่ยมันมองไม่เห็น ไปไปบูชาไป ใช่ครับ แปด
ไม่มีผู้หญิงเลย อันไหนแฝดเขาเนี่ย
นี่นี่ วันเกิดเขาละวันเนี้ย
เหรอ
พาตะลอนหน่อย
ชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไรฝาแฝดชื่ออะไรคะ
อันนี้เอาเอาเอาไปผูก
แอนนา อันนี้อะไร
เอาไปแล้วเหรอ
โอ้โหกี่ขวบแล้วลูก
<laughs> กี่ขวบแล้วคะ
แปดขวบ
เออแปดขวบ
เก่งๆนะลูก เป็นเด็กดีของ
ครับผม
กันนะคะลูกนะ
อันนี้ไปผูกตรงตรงตรงไอ้ราวสะพานเลยใช่ไหมครับ
ดีมากเลยเนาะสี่สาว
<laughs> ปวดหัวครับ กูจะโต
อีกสองไม่แฝดเหรอ
เป็นเป็นน้องครับเป็นน้อง
นี่
ฮะ
แปดสี
ขาวหน่อย เล็กขอสีชมพู
เขียนก่อน
ขอสีขาวหน่อย
เดี๋ยวไปให้มาม้าเอาไปให้มาม้านั่นไป ไปแกะแกะกัน
น้าสีแดงก็เอาขาว
ถือหน่อย
สีแดง
เดี๋ยว
ใช้อีก เอาเขียนค่ะ
เอาสีฟ้านะอันนี้ชื่อและอันนี้นามสกุล ชื่อเล็กนะ ก็ให้เขียนตัวเล็กๆ
เขียนเองเป็นไหมเนี่ย
เป็น
หืม
เป็น
ใครเอาสีอะไร
เอาขาว
เขียนเขียนอะไรเขียนชื่อเหรอ
เพราะเราสีน้ำเงิน
ขาว
เขียนชื่อเหรอ
มานี่
เขียนเองเป็นแล้วก็มาเขียนเนี่ยนาโปอ่ะ
เขียนชื่อ
หืม
แต่เขียนเล็กชอบเขียนตัวใหญ่
ปสองแล้วเขียนชื่อตัวเองออกแล้ว
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ฮะ
เขียนชื่อตัวใหญ่
เดี๋ยวเดินไปเอาก็ได้ รออยู่นี่แหละเดี๋ยวแป๊บนึงเขียนรอ โค้ดเขียนแล้วเหรอ
อันนี้ไหม
เขียนยัง
อันนี้ชื่ออยู่นี่
เอามาเขียนเองชื่อเธอสีเหลือง
ฮะ
สีเหลือง โทรไอโทรศัพท์ฉันมา เดี๋ยวสิ
เขียนยังอันนาโปเขียนยัง
เห็นแล้วจำไม่เลย
ไหนอะ
อ่ะยืนตรงนี้เดี๋ยวมาถ่ายรูป มายืนตรงนี้ ของเธอสีเหลือง
ของป้าเราอยู่นี่หรอก
โฟกัสมองไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
อันเดียวก็ได้ เขียนด้วยด้วยกัน
อะปอ โฟกัส ไหน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถือดีๆดิ ถือดี อันนาล่ะ
ไม่เห็นหน้าเลย
ป้าเราเขียนชื่อเสร็จยังอ่ะ
อันนาไหนฮะถือดีๆเสร็จแล้ว
ป้าเขียนเสร็จแล้ว
ป๊าป๊าจะดูป๊าจะดูนี้ โฟกัส
ยามคาบไม่เอา
ไหนหลบก่อน
ป้ายาวจัง
ถือดีๆอย่าให้ลากพื้นสิ
แล้วของลูกสาวล่าฉันน่ะ
นี่ไง
ไหนทำทำอันนี้ได้ว่า หันมาตรงๆทำเป็นไหมนะ
ก็ได้
จับให้มันหน่อย
ทำได้
นี่จับตรงนี้ จับตรงนี้
หันให้มันถูกทางเลยเออ
อืม จับ เอาลงให้เห็นชื่อตัวเอง
ป๋าดูสิ